ในที่สุดก็ถึงหลีเป๊ะ เรามีแท็กซี่หนุ่มหล่อมารับ บรรยากาศโคตรชิลเลย ห้องพักก็สวย น่าเที่ยวใช่ไหมล่ะ บรรยากาศหน้าห้องก็เป็นชายหาด มีเรือเยอะแยะไปหมด มีเกาะเล็กเกาะใหญ่ เพราะฉะนั้นคืนนี้ พักผ่อนก่อน เจอกันคืนนี้เลยครับ เอ๊ะ สวัสดีครับ ค่ำคืนแห่งความสุขกำลังจะมาถึง ไงล่ะ Walking Street ของกิน อาหารทะเลคือ โคตรน่ากินเลย บรรยากาศนี่คือแบบ นักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมด บริเวณนี้ก็มีของฝากของที่ระลึก ร้านอาหาร แล้วก็บาร์นั่งชิลๆ อยากได้อะไรก็เลือกซื้อเอา เดินเดินมาก็ได้ของฝากเยอะแยะไปหมด เดินสิครับ เดินเรื่อยๆรอบเกาะ ก็บรรยากาศมันโอเคอ่ะ มัน มันฟิน มันได้แบบบรรยากาศที่แบบแฮปปี้อ่ะ มีทั้งนักท่องเที่ยว ของฝาก อาหารทะเลสดๆ แล้วก็ฝรั่งหล่อๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินกันไปบริเวณหน้าหาดเนาะ เดินมาตามผมมา ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหน้าหาดพัทยานะครับ ก็จะมีพวกบาร์นั่งชิลๆเนาะ เดินกันมา ตอนนี้ถึงหน้าหาดแล้ว เป็นไง บรรยากาศ โคตรชอบอ่ะ มีความสุขทุกครั้ง เวลามาเที่ยวที่เนี่ย จะแฮปปี้มาก คือบรรยากาศมันทำให้เราแบบคลายเครียด ทำให้เราเบาสมอง แล้วก็ทำให้เราเลิกคิดอะไรที่มันวุ่นวายในสมองไปเลย มาแล้วก็มาเที่ยว ปลดปล่อย แฮปปี้ มีความสุข อย่าไปเครียดมันมาก เครียดไปก็เท่านั้น มาดูโชว์กันบ้าง นี่ โชว์พิเศษของค่ำคืนนี้ โอ้โห เรามาปุ๊บ มีการโชว์เลย อยากทำบ้างอะ แต่กลัวไฟมันลวกหัวเอาดิ นี่ฝีมือพี่เขา โคตรเก่งเลย นี่โชว์ปิดท้าย สวยงามมาก ปรบมือครับ มาโซนต่อไปเลย มุมนี้เป็นมุมโรแมนติกอะ สำหรับคู่รัก พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่เราจะไปดำน้ำกัน อย่าลืมติดตามด้วยนะ พรุ่งนี้จะเอาภาพบรรยากาศใต้น้ำสวยๆมาฝาก สำหรับคืนนี้ ขอพักผ่อนก่อนนะครับ
ฝากกด Subscribe ช่อง YouFluke Channal และเพจด้วยนะครับ